เห็นไหมครับ มันจะมีช่องว่างเกิดขึ้น เราจะเห็นบ่าลูกปืนเห็นไหมครับ ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ ลูกปืนก็หลุดออกไปแล้วนะครับ เนี่ยเราได้ลูกปืนออกมาแล้ว เหลือโม่เปล่าๆเราก็เอาไปล้างทำความสะอาดล้างน้ำมันนะครับนะครับ มันจะลงไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ การให้ตัวมันมันลื่นมากนะครับเนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ Bike Photography ครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ Bike Photography จะพาทุกคนมา service โม่ของล้อคาร์บอนยี่ห้อมิสรุนะครับผมผม service ไปแล้วรอบนึงนะครับ ดูกลไกทุกอย่างนะครับ แล้ววันนี้จะมาสอนวิธีการการเอาลูกปืนโม่ออกนะครับ ซึ่งในโม่เนี่ยมันจะมีลูกปืนอยู่สองตลับนะครับ แล้วก็ที่แปลกมากคือโม่ตัวเนี้ยลูกปืนสองด้านไม่เหมือนกันนะฮะด้านหนึ่งจะเป็นเบอร์หกเก้าศูนย์สองแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นเบอร์หกแปดศูนย์สองนะครับเดี๋ยวแนะนำอุปกรณ์นะครับที่ผมใช้อุปกรณ์บ้านๆนะครับหนึ่งนะครับประแจหกเหลี่ยมนะครับ ตัวที่สองคือเทปพันเกลียวท่อประปานะครับ นี่นะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้พระเอกของเรานะครับบล็อกเบอร์ยี่สิบนะครับ เบอร์สิบเก้าไม่ได้นะฮะแล้วก็ประแจห้ามิลลิเมตรสองตัว แล้วก็ค้อนนะครับ นี่เป็นตัวบล็อกนะครับบล็อกสวมเฟืองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็โอเคนะฮะออกแรงนิดนึงนะครับ เราก็จะได้ ถอดฝามันออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ จับคนละด้านนะครับ ออกแรงนิดนึงนะครับ โอเค ด้านไหนออกก่อนด้านนี้นะด้านนี้ออกก่อนถ้าด้านนี้ออกก่อนก็ เราก็ต้องใช้ประแจหกเหลี่ยมเบอร์สิบมิลลิเมตรอีกหนึ่งตัวจับ ขันนิดนึงนะครับออกแรงนิดนึง เป็นการเอาฝาดุมนะครับ ฝาปิดออกมานะครับโอเคแล้วก็จากนั้นในส่วนของโม่เนี่ยนะครับ เราก็ดึงออกเลยนะครับ มันเป็นโม่สวมได้โม่แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้โม่ออกมาแล้วนะครับแกะสปริงตรงนี้ออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นเอาประแจหกเหลี่ยมเบอร์เล็กนะครับหรือว่าใครมีอะไร แหลมๆเล็กๆงัดออกก็ได้นะครับตรงนี้นะครับเราเอาสปริงชุดสปริงออกก่อนนะฮะ เอาชุดสปริงตรงนี้ออกนะครับเนี่ยครับ นะครับ กระเดื่อง ทั้งหมดมีทั้งหมดหก หกอันนะ แล้วก็มีสปริงตัวหนอนเล็กๆเนี่ยนะครับ ที่อยู่ ประจำจุดของกระเดื่องแต่ละอันเนี่ยนะแล้วก็ออกมาด้วยนะครับระยะให้หายนะ พยายามเก็บรักษาอย่างดี ถ้าหายนี่โอ้โห ไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะอาจจะมีขายนะแต่ผมก็ยังไม่รู้แหล่งนะเพราะว่ายังไม่เคยทำหายนะครับแล้วก็จะ ไม่ให้มันหายด้วยนะครับ แล้วก็แกะ ยางครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะก็เราจะเห็นลูกปืนที่อยู่ตรงเนี้ยเบอร์ หกเก้าศูนย์สองนี่แล้วก็ฝั่งนี้เป็นเอ้ยหกแปดศูนย์สองนะครับการเอาลูกปืนโม่ออกนะครับถ้าลูกปืนเป็นลักษณะนี้นะครับหัวเปิดนี้นะครับ เราก็จะเอาลูกปืนฝั่งนี้ออกก่อนนะครับผมหรือว่าเป็นหัวปิด ก็ต้องเอาลูกปืนฝั่งนี้ออกก่อนเช่นเดียวกันนะครับคือมันออกได้ทางเดียวพูดง่ายๆนะครับ โม่เพราะว่าโม่บางตัวมันจะเป็นหัวปิดนะครับ วิธีการเอาลูกออกลูกปืนออกนะครับมองเห็นด้านในไหมครับมันจะมี บล็อกอลูมิเนียม ซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆแกนเนี่ยนะครับ เราใช้มือกดลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาหกเหลี่ยมกดลงไปนะ เนี่ยเห็นไหมครับ พอเรากดลงไปด้านในแล้วเนี่ยนะครับเห็นไหมครับมันจะมีช่องว่างเกิดขึ้นเราจะเห็นบ่าลูกปืนเห็นไหมครับตรงเนี้ย เนี่ยนะครับเราเห็นบ่าลูกปืนเกิดขึ้นนะครับ เรากดลงไปให้ได้เยอะที่สุดนะครับ จากนั้นเราจะเอาประแจหกเหลี่ยมนี่แหละตอกบ่าตรงนี้ออกนะครับ แต่ผมจะใช้ ประแจหกเหลี่ยมอันใหญ่นะครับต่อออกนะครับผมใช้เทปเทปพันท่อเกลียวประปาเนี่ยครับเป็นตัวรองโม่นะครับเพราะว่ามันจะมีความยืดหยุ่นสูง เนี่ยมันมันจะพอดีไหมครับ ถ้าเรามาเคาะอันนี้ก็ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่มันมีโอกาสโม่เนี่ยจะได้รับความเสียหายแตกบิ่นหรือว่า ร้าวนะครับตัวนี้อาจจะ โอเค พอเหมาะพอดีนะครับเอาหกเหลี่ยมนี่สอดลงไปนะครับ เห็นไหมครับเอียงเอียงในลักษณะเอียง ครับเอียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ตอกนะครับตอกทีละด้านนะครับ สลับกันด้านนี้ทีด้านนี้ที ฝั่งด้านนี้บ้างนะครับแล้วก็สลับข้างนะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับลูกปืนก็หลุดออกไปแล้วนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ นี้ผมเพิ่งอัดจระบีไปใหม่นะลื่นมากนะครับ <laughs> แล้วฝั่งด้านนี้ก็เหมือนกันนะ เนี่ย มันใกล้จะ ออกหมดแล้วต่ออีกนิดนึงนะครับ ฝั่งด้านนี้ เรียบร้อยนะฮะ นี่ก็จะได้โม่เปล่าๆแล้วเหลือโม่เปล่าๆเราก็เอาไปล้างทำความสะอาดล้างน้ำมันนะครับล้างคราบจระบีอะไรทิ้งให้หมดนะ ผลว่ามันได้รับความเสียหายไหมเรามาดูความเสียหายที่มันเกิดขึ้นว่าเออมันมีไหมนะครับหลังจากที่เราทำงานแล้วเนี่ย อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยมันเกิดให้ก่อความเสียหายหรือไม่นะครับ ไม่มีนะฮะ สะอาดเรียบร้อยดี